ครับ สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมกับช่องกบจังนานาพากินนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่หทัยราชหทัยราชนะครับ หทัยราชอยู่ ซอยเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีแล้วกันผมไม่ค่อยมั่นใจซอยนะครับ ก็นี่เลยครับอยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ผม บรรยากาศทุ่งนาชื่อร้านว่ากินเตี๋ยวชมทุ่งนะครับ ร้านนี้เลยร้านเด็ดคนเยอะมากครับผม พอดีเพื่อนผมมารออยู่ที่ร้านแล้วแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเลย พอดีเพื่อนผมเป็นคนแนะนำให้ผมมานะครับ ก็ ไปดูก่อน อ้าวมันอยู่นู่นนะครับผมนะ อ่า พอดีเลยครับผม นั่นนะครับ เพื่อนก๊อฟรออยู่นั่นแล้ว เดี๋ยวก็ถ้ายังไงนะครับ ผม เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยครับ อ่าครับ ตอนนี้เสี่ยก๊อฟก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจากที่เขาลงไปวิ่งเล่นในทุ่งนาเมื่อกี้ นะสักกับข้าวก็
มึงก็พูดไปเรื่อย
สับข้าวสั่งมาแล้ว พอดีเสี่ยเขาสั่งมาเลยครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้น อันนี้
ร้านนี้ต้องต้มยำ
ต้มยำเป็น signature ของทางร้านเขานะครับ อันนี้ต้มยำ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้น อันนี้ก็ กุ้งผัดผงผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
ผัดผงกะหรี่ทะเล
อ่า
ทะเลผัดผงกะหรี่
เดี๋ยวเดี๋ยว test รสชาติหน่อย
นี่ข้าวข้าวก่อนดีกว่าตักข้าวก่อนดีกว่า นี่ตักให้ตักให้แหม
ข้าวนี่ข้าวสงสัยในนาเนี่ยมั้งเนี่ย
ใช่เขาปลูกเองที่นี่เขาปลูกข้าวเอง
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่เชื่อดูเลยหลักฐานมี
นี่ นี่น่าจะเป็นข้าวในนานี้นะครับ เนี่ย ไหนตากล้องลองแพนลองแพน ลองแพน แพนนะ เนี่ยครับ ก็แบบนั่งกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาเลยนะครับ ผม มีทุ่งนาอยู่ข้างหน้าเลยครับ นั่งห้อยขาเลยนั่งแบบสบายใจเฉิบเลยครับ ผม ตามสไตล์กบจังนานาเลยครับ
ดูชื่อร้านด้วย
อืม ร้านนี้ชื่อ ร้านนี้ก็ชื่อร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆ คิดดูเนี่ย
เมนูเยอะมาก
เมนูแบบเนี้ย สองสองกระดานใหญ่ๆนะครับผม มีหมดเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งลาบ เฟรนช์ฟรายก็มี มีหมดครับ เมนูน้ำเขาก็มีหมดทุกเมนูเลยนะ อ่ะ ว่าแล้วก็จัดเลยดีกว่า จัด
นี่
อ่ะ ตอนนี้ก็ปลากระพงก็มาแล้ว
อาหารมาครบแล้ว
อาหารครบแล้วนะครับผม
ดูหน้าตาน่าทานมาก
เอาเมื่อกี้บอกราคาไปหมดทุกอย่างแล้วปลากระพงยังไม่บอกเลย
ปลากระพง เซตนี้สองร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ
ปลากระพงสองร้อยเก้าสิบ
ใช่นี่มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะ
ไม่ไม่ได้กินง่ายๆนะ
ใช่ปลากระพงตัวนี้มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน
อเมซอน
ใช่
อายุกี่เดือนกี่ปี
สี่ปีสิบห้าวัน
สี่ปีสิบห้าวัน
ใช่
ถ้าเกินสิบห้าวันไม่ได้นะเนื้อมันจะไม่ได้เลย
ใช่
มันต้องสี่ปีสิบห้าวันพอดี
อร่อยมากร้านนี้
บ้าเปล่าเนี่ย อ่ะอ่ะชิมนาที
เดี๋ยวกระบวยตักก่อน นี่โอ้ ช่วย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 
โอ้ร้อนจัด
เออ
พอแล้วเพื่อน
กุ้งยังไม่ได้เลย กุ้งนี่ดิเอา เอาพริกป่ะ
ไม่เอา
พอแล้วอย่ากินเยอะเอาน้ำเอาน้ำหน่อย ต้มยำต้องซดน้ำร้อน
บรรยากาศได้นะ
ๆมีเบียร์เย็นๆเป็นไง
นั่งห้อยขากินไปเลยนะเพื่อนๆตามสไตล์ชมทุ่งเลยกินไปด้วยชมทุ่งไปด้วย
Okay.
กินกับน้ำพอ ปลาพงไหมลูก ของชอบเลยป่ะ
ต้มยำเขาอร่อย
นี่ปลาเนื้อนุ่มมากบอก นุ่มมาก สี่ปีสิบห้าวัน
ถ้าเกินถ้าเกินไปวันหนึ่งนี่เนื้อเนื้อไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้
เนื้อมันจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ ดู
สุดยอดจริง
ดูเด็ด
ๆร้านชมทุ่งนะครับ
อืม
ร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งแต่เขาก็มีอาหารหลากหลายขายไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
บอกพิกัดด้วยอยู่ที่ไหน
อะไรลืมแล้วเนี่ย
หทัยราษฎร์ยี่สิบสอง
หทัยราษฎร์ยี่สิบสองครับผมซอยหทัยราษฎร์ยี่สิบสองนะครับวิ่งเข้ามาห้าสิบเมตร เจอเลยครับ เจอร้านเลย คนเยอะมากนะครับ
นี่เราขนาดโทรมาจองรอคิวกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมง
มาร้องสองชั่วโมง
ของเขาดีของเขาดี
อาหารอร่อยบรรยากาศดี
แต่ต้มยำเนี่ยอร่อยอร่อย
อันนี้ก็อร่อย ถึงยัง
ยัง นี่ครับ กุ้งตัวโตๆเลยกุ้งผัดผงกะหรี่
ต้มยำอร่อยปะ อร่อยนะ รสชาติใช้ได้
อืม
ปลาปลาไม่หนูวะ ที่ตักปลา
อร่อยว่ะ
มึงกินปลายังเนี่ย
ยังเลย
กินกับยำมะม่วง กินหนังปลากันมึงอ่ะ อย่าไปกินเนื้อเลย เนื้อไม่อร่อยเชื่อกูนี่ใครแบบอยู่ตรงนี้
อืม นี่ถ้าสมัยเด็กๆเขา ก็จะโดนหลอกใช่ไหม
ใช่หนังงูเหลือม
จะโดนหลอก
หนังงูหนังงู
อืม อืม
นี่วัวหัวใจหัวใจปลาให้มึงกินเลยเนี่ย
กรอบเลยอะ
เป็นไง
หนังมันกรอบ
เนื้อ เนื้อไม่ไม่อร่อยต้องหนัง
สี่ปีสิบห้าวันอะ
ต้องสี่ปีสิบห้าวัน
ถ้าเกินไปวันเดียวเนี่ยหนังก็ไม่ใช่แบบนี้เลย
ใช่ ไม่อร่อย
แต่ต้มยำนี่อร่อย ต้มยำมาใช่เลยอะ
เนื้อทางนี้ ทางนู้นหัวกบ ถึงวะ อืม ราดยำน้ำน้ำยำมะม่วง
อืม ได้อีกรสชาติหนึ่งนะ
อืม ต้องราดด้วยเอาปลา นั่นแหละราดปลานั่นละ เฮ้ยเฮ้ย อืม ปลา
อร่อยจนช้อนหลุดมืออะ
ติดแกมมี่ไง
อร่อยจนต้องเบิ้ลแล้ว
บอกแล้วร้านนี้เด็ด ทีเด็ดเลยร้านเนี้ย
บอกพิกัดอีกทีนะครับเพื่อนๆอยู่หทัยราษฎร์ยี่สิบสองนะ หทัยราษฎร์ยี่สิบสอง ก็เขามีเมนูหลากหลายนะครับ แต่ร้านนะเขาจะชื่อ
ป้าเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวลุยทุ่งไอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง ขออนุญาตพูดผิด ก็ใครอยากจะมาลองก็มาได้นะครับผม แนะนำให้ว่าอย่ามาช่วงเที่ยงนะครับ เพราะคนเยอะมาก เพราะที่ผมต้องรอกันสองชั่วโมงนี่ก็เพราะ ช่วงเที่ยงเนี่ยครับคนเยอะมาก ถ้าจะให้ดีต้องมาช่วงห้าทุ่มครับผม
ถ้าจะให้ดีต้องมาช่วงห้าทุ่มครับผม
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
โอ้โหร้านปิดแล้วล่ะ
ปิดแล้ว
ปิดปิดแล้วล่ะ มาช่วยเขาเก็บมาเก็บร้านนะห้าทุ่ม
ห้าทุ่มร้านก็ปิดแล้วนะ มันเข้าท่านะ เอ้ย ปลากระพงทอดนะครับกินกับน้ำจิ้มมะม่วง
หนู จ่ายไหม ข้าวอีกป่ะลูก เอมี่เอาข้าวอีกป่ะลูก
รอกินให้หมด
ไม่เอาข้าวอีกไหมลูก
รอแป๊บนึงค่ะ
เอาข้าวไหม อร่อยไหมปลากระพงร้านนี้อร่อยไหม
ไปตามซ้ำหนูไปทำไม ฮะเราถาม
หม้อน้ำระเบิดนะครับ เต็มหน้าผากแล้ว
เผ็ดเหรอ
เสร็จอืม ครบครับ จะเมี่ยนี่ไหมลูก เอาไหม
เอาปลาอีกป่ะ เอาปลาอีกไหมลูก
รอแป๊บ รอกินให้หมดก่อน
ต้มยำรวมมิตร เขาอันนี้เนื้อปลา
ทะเลทะเล ทะเล
เออต้มยำทะเล อันนี้ก็ต้องเป็นปลาฉลามเลยเนี่ย
ปลาฉลามใช่ปลาฉลามน้ำลึกด้วย
นะ
อืม
ปลาฉลามน้ำลึกด้วย
ใช่ไหม
กินทั้ง
มาจากแปซิฟิก
ร้องไห้เลย
แปซิฟิกอีกแล้ว เมื่อกี้ก็อันนู้นก็อเมซอน
ใช่ปลามาอเมซอน
อ๋ออันนี้แปซิฟิก
Yeah, boy.
กับบรรยากาศชิวๆนะครับลมเย็นๆเลย ข้างหน้าก็เป็นทุ่งนา ข้าวกำลังขึ้นแบบเขียวๆสวยๆเลยนั่งหย่อนขากินแบบสบายลมเย็นๆนะครับ
อืม มาเราขอข้าวอีกค่ะ
ได้ค่ะลูก
มาค่ะพอแล้ว
เอาอีกไหม
เอ้ยอืมอืม
นี่นะ
อันนี้ผัดชา
พอแล้วค่ะพอแล้ว
ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยผัดเออผัดผงกะหรี่
อืม
ขออภัยครับผม เรียกผิด
แสดงมึงอยากกินผัดฉาเนี่ยกบ
อยากกินนะแต่มันเผ็ด
ปลาค่ะ
พอดีผมไม่กินเผ็ดนะครับ
ขนมเบื้องชิมฟรีครับ
โอ้โหร้านนี้มีขนมเบื้องให้กินกินฟรีด้วย
ครับมีขนมเบื้องกินฟรีอีกเหรอ
ชิมชิมชิม
เชิญเลยครับ
ใช่
เขาให้ชิมฟรีเขามีขาย
อ่ะอ่ะ
ครับสนใจสั่งได้
ตรงหน้าสุตรงหน้า
นี่ครับ
นะจ๊ะ
ขายชิมฟรีครับผม
วางไว้ก่อนครับกินข้าวผม
ขอบคุณมากครับผม
อีกชิ้นหนึ่งพี่อีกชิ้นหนึ่งพี่ดูเลยครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับผม
ขอปลา
เออนี่มึงวางไว้นี่
อืม
อ่า
อืม
ขอปลาอีกหน่อยค่ะ
ได้ครับลูก
เนี่ยเขาก็จะมีขายอยู่ด้วยนะครับผมที่นี่
สามถุงร้อย
มีขนมเบื้อง สามถุงร้อย
อร่อย
ใช่ วันนั้นหนูยังเห็นเลย
เห็นอะไรลูก
ตั้งแต่เมื่อกี้หนูเห็นขนมเบื้อง
กินไหม
น่าจะกิน
ขากลับซื้อซื้อกลับไปกินบ้านไหม ซื้อกลับไปกินสักครึ่งถุง
เขาขายเป็นถุง
สองถุง
ฮะ
เป็นถุงเขาขายเป็นถุง
แล้วป้าป๋าซื้อครึ่งถุงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วตังค์ป้าป๋าไม่พอทำไง
ไม่เป็นไร
ติดไว้ก่อนได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ติดเขาไว้เหรอ
ค่ะ เอาให้เขาไปก่อน
อ่ะ
ใช่
ครับ ก็แจ้งพิกัดอีกทีนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านกินเตี๋ยวชมทุ่ง อยู่ซอยหทัยราษฎร์ยี่สิบสองนะครับผม ก็หากใครเข้ามาดูก็รบกวนช่วยช่วยกดติดตามไม่ดีนะครับผม ตอนนี้ยอดซับยังน้อยอยู่ ถ้ายังไงแล้วก็ มีอะไรฝากไหมเพื่อน
เร็วๆนี้จะทำช่อง
เดี๋ยวนี้จะทำจะทำช่อง YouTube
ใช่ของลูกสาว
ของลูกสาว แต่ก็ ยังไม่ยังไม่มีชื่อช่องใช่ไหม
ให้พระดูดวงให้อยู่
อ๋อ รอพระดูดวง
พ่อแม่
แล้วพระพระยังไม่ได้บวชเลยเนี่ย
ใช่พระพระยังไม่ได้บวชด้วย
พระยังไม่ได้บวช <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะไปกินที่ไหนหรืออะไรยังไงไว้รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับลูก
บ๊ายบาย